ไฮไลท์บันเทิง <coughs> เอ้ย เราก็วินท่านหนึ่งซะด้วย วันนี้ได้เวลาปลอมตัว ก็เลยปลอมเป็นวินมอไซค์ซะเลย จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเองเนี่ยนะคะปอเปี๊ยะเนี่ยเป็นกูรูด้านอาหารเลย แต่ว่าจะต้องปลอมตัวมาชิมร้านอาหารค่ะ จะได้ไม่ต้องมีการจัดฉาก ไม่ต้องมีการเตรียมอะไร คืออร่อยก็คือให้อร่อยจริง ๆ แบบที่คุยไว้อะนะคะ นี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ดูอยู่กับปอเปี๊ยะการเวลาในไฮไลท์บันเทิงกับปอเปี๊ยะค่ะอยากลองค่ะว่าร้านไหนที่เขาว่าเด็ดเนี่ยจะเด็ดจริงหรือเปล่าลิ้นปอเปี๊ยะเนี่ยนะคะรสสัมผัสดีมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเซียนเหมือนซุปตารอเรนมาม่วงหรือเปล่านะคะ เห็นเซียนในการชิมแล้วก็จับผิดเก่งด้วย
ต้องบอกเลยว่าลิ้นพี่สาวหนูนี่แบบรับรสได้ดีเลิศและสามารถชี้ได้เลยว่าใครคือเชฟตัวจริง
ดีต่อไปดี
ด้วยความที่ฉันเป็นเรียกว่าเชี่ยวชาญเรื่องของการทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็กินเก่ง
กินเก่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่พลาดแน่นอนที่จะรู้ว่าใครเป็นเชฟตัวจริง หรือใครเป็นเชฟตัว
ปอ
จริง
ผมเคยมีประสบการณ์ประมาณ 1-2 รอบแล้วเคยมารายการนี้ ก็พอจะรู้บ้างว่า รายการเขาสับขาหลอกยังไง แต่ที่มารอบก่อนที่กินผมจำได้ว่าผมกินโต๊ะอีก็ ผมเป็นสุภาพบุรุษมากับผู้หญิงก็เลยเสียสละให้เขาอะไรเงี้ย
พอกินโต๊ะอีทำตอนกินโต๊ะอีทำหน้าไง
เค็มมาก
วันนี้ครับอยู่กับคนเก่งนะนี่ทายถูกทุกครั้งเขาบอกนะฮะเป็นไงวันนี้เตรียมตัวมาไงครับคุณ
ไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรเลยครับ เพราะว่าเรามีความสามารถอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องใช้อะไรมากใช้คือครั้งสองครั้งแรกเนี่ยอาจจะฟุกนะครับที่ทายถูกผมมา2รอบแล้วนี่รอบที่3ถ้ารอบนี้เนี่ยผมทายถูกอีกเนี่ยแสดงว่าเก่งจริงๆแล้วไม่ได้ฟุก
เอาใจช่วยให้เดาถูกนะคะ มาติดตามความสนุกในรายการ Who is my Chef โต๊ะนี้มีจอง ส่วนใครที่รอชมภาพยนตร์เรื่อง The Zone พระแท้คนเก๊แค่ชื่อนักแสดงก็ตื่นเต้นแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละคนนั้นเป็นใครกันบ้าง
ผมเนี่ยเซ้งพาราไดซ์แฟนมันธุ์แท้พระเหรียญนะครับ ถ้าเอาพระเก๊มาหลอกเรา
พรุ่งนี้จะพาไปบุกไปส่องกองที่ไหน รอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงสวัสดีค่ะ พี่ไปวินเปล่าเบอร์ 23พี่